สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะ วันนี้น้องฝนก็พามาชมบรรยากาศการขุดดินของคนดอยกันนะคะ ว่าเวลาที่แบบมีรถไถอะไรอย่างเนี้ยเนี่ย เขาจะขุดดินกันยังไงนะคะเนาะ ซึ่งตรงนี้นี่ก็คือพี่ชัยเขาจะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะเนาะ พี่ชัยเนี่ยยังไม่มีบ้านก็เลยเราจะต่อเติมบ้านตรงนี้นะคะเนาะ อันนี้เราจะใช้คนขุดนะคะเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็คือพอดีพอดีนิดหน่อยนะคะ นี่เลย เนี่ย ใช้แบบนี้เลยนะคะ ขุดมา 2 วันแล้วทุกคน เหนื่อยมากนะคะเนาะ เหมือนบ้านหลังนู้นเลย ขุดไปด้วยแล้วก็ต้องเอาดินอย่างเนี้ย นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเคยทำกันหรือเปล่าคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ ถ้าว่าเลยเราต้องเอาอันนี้ออกให้หมด แม่อยู่นู่น ทุกคนมาช่วยกันนะคะ วันนี้มาช่วยกันทำงานทุกคนเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมน้องฝนต้องมาขุดที่นี่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือถัดจากบ้านที่น้องชัยนอนนะคะเนาะ ส่วนพี่ชัยคนรองเนี่ยก็คือจะนอนอยู่ตรงนี้ จะนอนอยู่ห้องนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็บ้านน้องฝนเนี่ยก็คือจะเป็นแถวมาแบบนี้นะคะเนาะ น้องฝนจะอยู่บ้านข้างหน้า ส่วนน้องชัยก็คือจะอยู่บ้านหลังนี้ แล้วพี่ชัยอยู่บ้านหลังโน้น เนื่องจากว่าลูกของพี่ชัยโตหมดนะคะเนาะ เริ่มโตกันแล้วก็เลยต้องขยับขยายมานิดนึงนะคะเนาะ ก็เลยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ขุดแล้วก็ไปสร้างที่ตรงนู้นนะคะเนาะ ปกติน้องฝนก็จะมาถ่ายคลิปตรงนี้นะคะเนาะ ซึ่งห้องอันนี้ก็ได้แล้วนะคะเนาะ สำหรับถ่ายคลิปก็คือ เราก็เปลี่ยนปรับปรุงอะไรเรียบร้อยให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ นี่ทุกอย่างคือเราช่วยกันกับครอบครัวก็เลย เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะอะไรนะคะเนาะ นอกจากว่าซื้อของอะไรต่างๆอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็คือจะไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะนะคะเนาะ ก็อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศนะคะ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่ถ่ายคลิปค่ะ ที่ถ่ายคลิปเนี่ยเพิ่งทำเสร็จนะคะ ก็เลยต้องขยายไปฝั่งนู้นนิดหน่อยนะคะเนาะ บ้านก็จะไม่ใหญ่มาก ก็คือให้หลานๆเนี่ยนอนด้วยกันได้นะคะเนาะ เพราะว่ามันเป็นห้องเนี่ย ห้องโถงใหญ่ๆ แค่ห้องเดียวแล้วนอนด้วยกัน พ่อแม่อีกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็คือมันเยอะ แล้วก็เลยขยายไป หลานๆก็เริ่มโตแล้วอย่างนี้นะคะเนาะ ก็ติดตามดูไปเนาะ ฝนค่อยจะถ่ายระยะระยะให้นิดๆนะคะ วันนี้ขุดดินก็น่าจะเสร็จ พรุ่งนี้ก็เอาเสามาลงอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ช่วงนี้ก็คือยังไม่ได้เข้าป่าค่ะ ก็จะช่วยกันพัฒนาให้ทุกคนดีขึ้นนะคะ ความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ เราช่วยได้เราก็ช่วยๆกันไปอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็เลยให้ชมบรรยากาศว่าทำไมต้องไปขุดนู่นขุดนี่อะไร ทำไมทำอะไรอีกเนาะฝนอะไรอย่างนี้นะ หลายคนก็เข้ามาถามอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลยต่อให้เป็นคลิปเลยค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย